ห้องเรียนเล็กๆ บนเรือนแพที่ลอยอยู่กลางสายน้ำแม่ปิง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มีเด็กๆ ลูกชาวประมงยากจนอาศัยอยู่เพื่อเรียนหนังสือ โดยมีครูสามารถสุทธะเป็นผู้ทำหน้าที่ ทั้งพ่อและครูผู้ให้ความรู้กับเด็กๆ ห้องเรียนแห่งนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่มีไฟฟ้า น้ำประปา และสัญญาณโทรศัพท์ ต้องอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้า ให้มีใช้เพียงพอในแต่ละวัน แม้ว่าห้องเรียนแห่งนี้จะมีเด็กอาศัยเรียนอยู่เพียงไม่กี่คน แต่ก็เป็นห้องเรียนที่มีความหมายและยิ่งใหญ่สำหรับเด็กๆ ครูสามารถเล่าว่า หากไม่มีห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้ เด็กๆ ลูกชาวประมงยากจนจะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลย เพราะด้วยระยะทางจากกลางลุ่มน้ำแม่ปิง ที่เป็นย่านชุมชนชาวประมง ไปยังโรงเรียนบนฝั่ง ระยะทางกว่า 10 กิโลเมตร การเดินทางด้วยเรือเป็นไปด้วยความยากลำบาก กลุ่มชาวค่ายอาสาพัฒนาชนบท ทานตะวันรุ่นที่ 6 สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี รับรู้เรื่องราวของเด็กๆ จากสื่ออินเทอร์เน็ต และมีแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยา พวกเราจึงปักธงแห่งอุดมการณ์ สละส่วนตนสร้างสรรค์ส่วนรวม มุ่งมั่นที่จะเข้ามาที่ห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเด็กๆ การดำเนินค่ายอาสาเริ่มต้นกระบวนการด้วยการศึกษาข้อมูล โดยส่งตัวแทนชาวค่ายชุดแรก เดินทางลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งทำให้พบว่าห้องเรียนเรือนแพมีผู้คนใจบุญบริจาคสิ่งของ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ มาให้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งได้รับรู้ถึงวิถีชีวิตของเด็กๆ ว่าต้องกินนอนอยู่บนห้องเรียนเรือนแพ เสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา แนวคิดการสร้างแพเกษตรพอเพียง เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารให้กับเด็กๆ จึงเกิดขึ้น มากกว่าแค่เพียงการนำสิ่งของมาแจกให้เท่านั้น จากนั้นชาวค่ายอาสาพัฒนาชนบทได้มีการลงพื้นที่ครั้งที่สอง คราวนี้มีการเก็บข้อมูลเชิงลึก โดยมีการสัมภาษณ์ชาวบ้านในชุมชนลุ่มน้ำแม่ปิง ถึงความเห็นต่อการจัดทำแพเกษตรพอเพียง อีกทั้งสำรวจหาต้นทุนของชุมชน ทั้งทรัพยากร และบุคคลในชุมชนที่จะมาช่วยสร้างแพเกษตรพอเพียง รวมทั้งการประสานขอความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนโครงการค่ายอาสาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เมื่อชาวค่ายอาสามีเป้าหมายชัดเจนในการทำงานแล้ว สิ่งสำคัญอีกสองสิ่งที่ต้องมีคือ งบประมาณกับองค์ความรู้ ชาวค่ายอาสาเริ่มต้นการทำงานตั้งแต่เงิน 0 บาท แต่เรามีหัวใจเต็มร้อย ออกปฏิบัติการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดจันทบุรี ด้วยการเดินกล่องรับบริจาค ขณะที่องค์ความรู้เรื่องกิจกรรมเกษตรพอเพียง ชาวค่ายอาสามีการแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ไปเรียนรู้และฝึกปฏิบัติให้เกิดทักษะ เพื่อจะได้นำความรู้ไปสร้างแพเกษตรพอเพียง และถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆ ได้แก่กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้า กลุ่มเลี้ยงไก่ไข่ และกลุ่มพืชสวนครัว พืชสมุนไพร ระยะเวลากว่า 5 เดือนที่ชาวค่ายอาสาได้วางแผน และเตรียมความพร้อมทุกอย่างในการสร้างแพเกษตรพอเพียง นับเป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์ใจแห่งอุดมการณ์ของคนทำค่ายอย่างแท้จริง ทุกคนร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา จนถึงวันที่พวกเราได้หอบเอาความรักและความปรารถนาดี จากดินแดนจันทบุรี มุ่งหน้าสู่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 18 มิถุนายน 2559 เหมือนธรรมชาติพิสูจน์ความแข็งแกร่งของชาวค่ายอาสา การเดินทางไปยังห้องเรียนเรือนแพในครั้งนี้ ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับตอนที่มาสำรวจพื้นที่ ชาวค่ายอาสาต้องเผชิญกับภาวะความแห้งแล้งของลุ่มน้ำแม่ปิงในรอบ 30 ปี เราต้องแบกสัมภาระพร้อมอุปกรณ์ก่อสร้าง เดินไปบนผืนดินที่แตกระแหง ด้วยระยะทางเกือบ 2 กิโลเมตร ไปยังจุดที่น้ำท่วมถึงเพื่อให้เรือมารับ ภาพการทำงานของชาวค่ายอาสาร่วมกับชาวบ้าน สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจ ในการที่จะทำโรงเพาะเห็ดนางฟ้า ปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร และเลี้ยงไก่ไข่ พร้อมกับองค์ความรู้เพื่อถ่ายทอดให้กับเด็กๆ และคนในชุมชนของลุ่มน้ำแม่ปิง 4 วัน 3 คืนบนห้องเรียนเรือนแพ ชาวค่ายอาสาได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และการเสียสละที่จะทำเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง ทุกคนได้เติมเต็มคำว่าจิตอาสา ผ่านคำพูดเพื่อสอนสั่งจากครูสามารถสุทะ ครูเรือนแพผู้เสียสละ ในค่ำคืนที่ชาวค่ายอาสาฝากตัวเป็นศิษย์กับครูต้นแบบจิตอาสาของสังคมไทย แม้ภารกิจบนเรือนแพท่ามกลางสายน้ำแม่ปิงจะจบลง แต่ภารกิจบนฝั่งยังไม่เสร็จสิ้น ชาวค่ายอาสาได้นำความรู้และอุปกรณ์การเพาะเห็ดนางฟ้า ไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรบนฝั่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนแม่ของห้องเรียนเรือนแพ พร้อมสาธิตให้กับเด็กๆ ได้เรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อจะได้ทำเป็น และนำส่งไปยังห้องเรียนเรือนแพต่อไป ค่ำคืนสุดท้ายแห่งการทำค่ายอาสา แสงเทียนท่ามกลางความมืด ช่วยเปิดใจชาวค่าย ให้ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ ที่มีให้แก่กัน และค่ำคืนที่มีความหมายเช่นนี้ ยังเป็นการจุดเทียนแห่งจิตอาสา ที่พร้อมจะหลอมละลายตนเอง เพื่อเป็นแสงสว่างให้แก่ผู้อื่น โดยส่งต่อแสงเทียนให้กับรุ่นน้อง ที่จะมาเป็นสมาชิกชาวค่ายอาสาทานตะวันรุ่นต่อไป